คือหนูคิดว่าหนูอะโคตรโชคดีที่แบบมาเจอเจ้าของแบรนด์แบบพี่ แล้ว10 ปีอะหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะไปขายแบรนด์อื่นเลย ต่อให้ไล่หนูก็ไม่ไป
วันนี้มาส่งสินค้าที่อยุธยานะคะ นี่เลยค่ะ อุ้ยพี่ว่าต้องซื้อบ้านข้างๆอีกหลังนึงแล้วล่ะ
ลงของเต็มบ้าน
แต่ละรอบก็คือสังเกต
3-4 คันรถ
อาทิตย์นี้ลงไปแล้ว6คันรถ
ใช่คือแบบ
อาทิตย์ละ 6คันรถตอนนี้ยอดขายแบบโตขึ้นแบบประมาณ 200-300% เลยนะคะตอนนี้
มากแบบ
นอกจากทีม dealer ส้มจะเป็นทีมที่ยิง ad เก่งแล้วก็ยังไลฟ์เก่งด้วยนะคะ
ไลฟ์ด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าไฟในบ้านเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยข้างในเนี่ยคือเป็นสตูดิโอย่อยๆ
ใช่
ทั้งหมดเนี้ยแต่ละวันเนี่ยส่งวันละ 200-300 ออเดอร์
100 ออเดอร์ใช่ค่ะ
200-300 ออเดอร์มาจากการยิง ad บวกไลฟ์
ยิง ad ไลฟ์คิดว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า เริ่มมาจากพื้นฐานเดิมเนี่ยมาจากไหนอะไรยังไงเขาอยากรู้โปรไฟล์ประวัติเดิมของส้มเลยตอนนี้
คือเราอะทำงานประจำเราไม่มีเงินเก็บ ไม่มีรถขับ จนคิดว่าเฮ้ยทำยังไง
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนนั่งมอไซค์2คนแฟนคือ
ยังมีมอไซค์อยู่
พี่ออย มอไซค์คันนั้นอยู่ไหน
ยังอยู่ค่ะ มอไซค์ RC คันนี้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
คันไหนอ่ะ
คันนี้ยังขี่ได้อยู่ นี่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน
นี่จริงๆขี่ไปส่งของนัดรับลูกค้า
นี่เหรอ จริงเหรอ ลองพี่ออยมานี่ลองขึ้นขี่แบบสมัยก่อนได้ดูหน่อยได้ไหมพี่ออยบิดยังไง
ขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้นเลย
คันนี้หมดเลย
<laughs> ไปกันสองคนอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช่ ไปอย่างนี้
แล้วต่อมาก็หิ้วถุงนิดนึงขึ้น
มี
ถุงกระสอบ
มาใช
ถุงกระสอบใช่
พอออเดอ่ร์เริ่มเยอะก็หิ้วถุงกระส่อบ
ใช แต่ก็ยังเป็นคันนี้อยู่
ใช่
ก็ยังเป็นคันนี้อยู่
ก็ยังเป็นคันนี้
ใช
ใช่
่
ใช้คันนี้กี่ปี
โอ
โห
้
คันเนี้ย
นานมากอะ
ตั้งแต่คบอ่ะ
คบกันกี่ปี
12
12 ปี
12 ปีใช้คันนี้
ขายแบรนด์นี้10 ปี
ขายแบรนด์นี้ 40 ปี
ขายแบรนด์นี้ 10 ปีคบกัน12
ใช่
ปีใช้มอไซค์คันนี้
ใช่
ใช
ใช่
12 ปี
่
ใช่
ใช่ใช่
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
มอไซค์คันนี้ไม่ได้ซื้อ
คันนี้ของ
ของ
เอา
ยาย
ยาย
ได้เอาฟรีด้วยไม่กำลังจะถามว่าซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวซื้อต่อน่ารักอ่ะ
ของยาย จริง
น่ารักนะเขาเก็บแบบจุดเริ่มต้นของเขาอ่ะโอ้โหชอบใจมอไซค์คันนี้มากน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
จริงๆนะต้าจะบอกว่าคนนี้ น้องส้มนะคะ dealer อยุธยาเนี่ยเขาเป็นโรคประจำตัวที่เป็นโรคหอบ ซึ่งเขามีความจำกัดในการไลฟ์แล้วก็
รายได้แต่อาจจะนานไม่เท่าคนอื่น
เหนื่อยไม่ได้แล้วก็ เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไปกินข้าวตั๊กที่กรุงเทพนะแล้วจะเล่าเหตุการณ์นี้คือช็อกมากเลยนะคือตั๊กพาเขาไปกินยำอยู่แถวทาวน์อินทาวน์แล้วเขาลืมเอายาพ่นหอบไปทุกคนรู้ป่ะทำไงเขาอยู่เงี้ยในรถ
ตกใจ
<laughs> อยู่เงี้ยอยู่เงี้ยแล้วเหมือนเขากำลังจะขาดอากาศหายใจอ่ะ แล้วตักเหยียบแบบเร็วมากอ่ะเพื่อเอาเขาอ่ะพาไปเอายาพ่นหอบที่บ้านก็แบบเขาขึ้นลงอย่างเงี้ยแบบเขาหายใจไม่ออกคือเราอ่ะเห็นเลยว่าเฮ้ยคนที่เขาเป็นหอบ
โค้ง
เขามีความจำกัดในเรื่องของสุขภาพร่างกายเขาทั้งไลฟ์เขาทั้งทำ ad เขาทำคอนเทนต์เขาทำทุกอย่างเพื่อ
ยอด
บริษัทเขาเพื่อยอดขายที่มันโตขึ้นแล้วก็เพื่อลูกทีมของเขาขอแนะนำลูกทีมหน่อยได้ไหมคะอยากจะรู้จักลูกทีมจริงๆทีมมีเยอะกว่านี้แต่
ใช่ใช่ เยอะกว่านี้แต่ว่า
มีเยอะกว่านี้ค่ะ
มีเยอะกว่านี้มีเป็นหลายสิบวันนี้
อยู่ใกล้
เราชวนมาเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆน้องลงไปกี่กิโลแล้วน้องนิ้ง
ลงไป7 กิโลค่ะ
7 กิโลหลังจากที่เจอแม่ตั๊กมีแรงบันดาลใจลดน้ำหนักหรือยัง
มีค่ะ เพราะว่า
มีว่าอะไร
อยากลดมากกว่านี้ค่ะ
อยาก ลงเรือยอชต์
ใช่ค่ะอยากลงเรือยอชต์
อยากใส่บิกินี่
ใช่ค่ะ
ฉันตั้งเป้าหมายแล้วเธอทำได้
ค่ะ
อย่างที่ตั๊กเคยบอกว่าคนที่ตั้งเป้าหมายจะทำให้ไปถึงเส้นชัยได้เร็วกว่าคนที่ไม่ตั้งเป้าหมายถ้ามีเป้าหมายแล้วลดน้ำหนักเท่านั้นอ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อพึ่งค่ะ
ช่องทางการขายของเราคือไลฟ์กับยิง ad หรือว่ายังไงตอนนี้คะ
โดยตรงเลยจะเป็นยิง ad ค่ะ แล้วก็ไลฟ์บ้าง
คือทีมนี้เน้น ad แต่ว่าไลฟ์เป็นไหมไลฟ์เป็นคุณพี่สวัสดีค่ะ
ไลฟ์เป็น สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณพี่อะไรคะ
นับค่ะ
พี่นับ
ค่ะ
ทำไมมาถึงมาอยู่กับทีมนี้เลือดส้มรู้จักเขาได้ไงคะ
ตอนแรกทานก่อน ก็เลยชอบ แล้วก็เลยมาสมัครเป็นตัวแทน
มาเปิดบิลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เปิดบิลก็ตอนนี้เป็น VP ค่ะ
ว้าวเป็น VIP ด้วยหลัก 500กล่อง
ค่ะใช่ ค่ะ
แล้วตอนนี้บ้านเนี่ยถ้าสมมติว่าวันนี้จะลงสินค้าทั้งหมดเลยนะ10,000 กล่องเนี่ย
ใช่
เนาะวันนี้จะอยู่ตรงไหนกัน วันนี้มัน 10,000 กว่ากล่องนะ 12,000 กล่องนะคะเนี่ย
ก็เนี่ย ตาม ตามซอกๆกันแหละ จริงๆพี่ตั๊กแม่ก็นอนอยู่ตรงโซฟาตรงนั้นอ่ะ
ในแม่นอนตรงโซฟา
ลงปุ๊บบ้านเต็มปั๊บเลยนะคะแล้วก็ทุกคนก็จะอยู่ตามซอกคุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่ตามใต้ต้นไม้นะคะ
วันนี้แม่ก็ต้องนอนทางเดิน
จริงเหรอ
<chuckles>
ใช่
แล้วแม่ไม่นอนข้างบนอ่ะ
แม่ มี อยู่แม่ไม่อยากขึ้นบ้านด้วย
ข้างบนยังมีของอยู่พี่ตั๊ก ตอนเนี้ยผงมะพร้าวดีท็อก อยู่บนห้องด้วยแล้วก็มีตามบันไดด้วย
อืม
ฮะลงปุ๊บบ้านเต็มปั๊บ คุณแม่คุณพ่อนอนตามทางเดินนอนตามซอก
ไม่มีโต๊ะกินข้าวนะที่บ้าน
ไม่ที่บ้านไม่มีโต๊ะกินข้าวนะกินบนลังพัสดุจ้ะ จริงๆกินบนลังพัสดุและนี่ก็คือโซฟาหน้าบ้านของเขานะคะ นี่ก็คือโซฟาหน้าบ้านของเขาก็คือโซฟาที่เขาจะนั่งชมบรรยากาศดอกกุหลาบดอกกล้วยไม้บ้านเขาเพราะบ้านเขาทั้งบ้านเนี่ยคือบ้านขายออนไลน์จริงๆค่ะไม่บ้านนี้ไม่ได้ซื้อให้คนอยู่นะคะซื้อให้สินค้าอยู่จ้ะอ่ะคุณพี่ขาลงสินค้าได้ค่ะ แล้วจากวันนั้นสู่วันนี้ที่ยอดขายเดือนหนึ่งหลายสิบล้านเนี่ยเคยแบบคิดไหมว่าตัวเองมาไกลกับบ้านหลังนี้จากห้องเช่าเก่าๆ
ย้ายเช่า
มาบ้านหลังนี้
ย้ายมาสามที่
มาไกลมาก
จากรถมอไซค์คันนั้นไปสู่ฟอร์จูเนอร์คันละ1.4 ล้าน 1.5 ล้าน
มีเก่งคันหนึ่งก่อนแล้วก็มาซื้อ
ประมาณ 1,800,000
1.8 ล้าน
1.8 ล้าน
ซื้อท็อปตัวท็อปสุดด้วย
เป็น ตัวท็อปสุด
แล้วก็
เดี๋ยวจะต่อ
รถเก๋งอะวีออสอะ
รถเก๋งประมาณ 700,000ก็ยังอยู่
วีออสยังอยู่ วีออส 700,000
พาไปดูหน่อยได้ไหมอะคือแบบนี่
จอดอยู่ข้างหน้า
นี่จะ
ทุกคนต้องดูมอไซค์คันนั้น
แล้วพามาดูตรงนี้โอ้โห ตัวท็อปสุดด้วยจ้า
ใช่ รอจอง2 เดือนค่ะคันนี้
โอ้โหธรรมดาที่ไหนจ้าอาตีค่ะงวดนี้ค่ะ5517 ค่ะเอาจริงๆนะพ่อแม่ภูมิใจมากเลยอะ
เจ็ด ก็แม่นั่งยิ้มที่แม่ไม่ออกมาแม่ก็แบบ
พ่อ
แม่เขิน
ว่า แม่ดีใจนั่งยิ้ม
แม่
นั่งยิ้ม
แต่เช้าแล้ว
คือพ่อแม่ ของพี่ออยนะคะไม่ใช่
ใช่อะ
ต้องบอกว่าส้มกับพี่ออยเนี่ยเขาเป็นแฟนกันเนาะ
บ้านเดิมอยู่ที่นครนายกค่ะแล้วก็พ่อแม่เสียแถวทั้งคู่แต่ก่อนอะคือเขา
คือทั้งพ่อทั้งแม่เสียหมดเลยเหรอ
เสียทั้งคู่แล้วก็มีลูกเป็นลูกคนเดียวด้วย
เอาไม่มีพี่น้องด้วย
ไม่มีพี่น้องค่ะเป็นลูกคนเดียว ก็เลยแบบ เหมือนเรารู้สึกว่าเราไม่มีเสาหลักแหละแต่เราคิดว่าเราทำยังไงที่เราจะดำเนินชีวิตต่อได้โดยที่แบบว่าต่อให้เราไม่มีพ่อแม่เราก็ยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันของเราได้คือการขายของออนไลน์ต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนส้มทำงานประจำส้มก็ขายของอย่ามีข้ออ้างเลยค่ะถ้ามีข้ออ้างอ่ะคือมันไม่ไปไหน
ถามจริงๆว่าวันที่สำเร็จแบบนี้มีทุกอย่างครบเลยนะตอนนี้ อยากให้ใครเห็นมากที่สุด
อยากให้พ่อกับแม่เห็นจริงพี่ตั๊กหนู
เคยไปมองไปบนฟ้าแล้วพูดกับเขาไหม
พูดว่าวันเนี้ยคือพ่อกับแม่ไม่ต้องห่วงหนูแล้วนะเพราะว่าหนูอ่ะมีคนที่ดูแลแล้วหนูก็มีทุกอย่างแล้วคือไม่ได้แบบไม่เราไม่ได้ลำบาก เราอ่ะ คือแต่ก่อนอ่ะคิดว่าต้องทำงานกินเงินเดือนตลอดถ้าทำงานกินเงินเดือนอ่ะหนูไม่มีบ้านไม่มีรถ
เขาคงไม่มีบ้านหลังนี้ เขาคงไม่มีตังค์ซื้อ Fortuner 1,800,000
ใช่ไม่มี
แต่มันพิเศษมากกว่านั้นเพราะว่าคู่ชีวิตเรามีคุณพ่อคุณแม่มาให้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
พ่อภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากแค่ไหนคะพูดให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
เต็มร้อย <laughs> เต็มร้อยเลย
เก่งไหม
บ้านเขาก็ได้รถเขาก็ได้พ่อกับแม่เขาก็ดูแลเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนเก่งทั้งสองคนเลย
หนูอะชอบพี่ตั๊ก คือรู้สึกหลงรักผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ครั้งแรกนะเพราะว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ไม่ถือตัวเป็นเจ้าของแบรนด์ที่แบบนั่งกินกับตัวแทนตำส้มตำให้ตัวแทนกิน คือต้องบอกเลยว่าเราอะไม่ใช่แบบว่า เจ้าของแบรนด์ตัวแทนคือเรากันอยู่แบบเป็นครอบครัวแล้วเราก็แบบ คือหนูคิดว่า หนูอะโคตรโชคดีที่แบบมาเจอเจ้าของแบรนด์แบบพี่แล้ว10 ปีอะหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะไปขายแบรนด์อื่นเลยต่อให้ไล่หนูก็ไม่ไปเพราะว่าหนูรักผู้หญิงคนนี้จริงๆนะคือไม่ใช่ว่าทุกวันเนี้ยที่มีได้อะก็คือได้ขายสินค้าของแบรนด์พี่ก็ยังบอกกับพี่ออยเลยว่าถ้าวันนั้นเราไม่ตัดสินใจขายเราก็คง ไม่ได้มีทุกอย่างเหมือนอย่างวันนี้ อยู่แค่นี้
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ